แชมเปญแชมเปญมาตรงนี้ไหม มานอนบนเตียงใหม่ไหมฉันเพิ่งซื้อมาให้เนี่ย โอ้ยเชื่อฟังกันหน่อยสิเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวจับไปปล่อยเลยนะเลี้ยงเสียค่าสุดจริงๆเร็วๆๆออกมาออกมา
เฌอแตมเย็นนี้อยากกินอะไรแม่จะทำกับข้าว
อยากกินอะไรดีอยากกินไก่อบค่ะแม่เอาตัวใหญ่ๆเลยนะ
อยากกินไก่อบพอดีเลยแม่มีไก่อยู่2ตัวแล้วตัวไหนใหญ่กว่ากันล่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่ไปให้เลือกแล้วกันนะเฌอแตมเจ้าตัวไหนไก่มาแล้วจ้าโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ย แว่นแม่หายไปไหนไม่รู้เฌอแตมเฌอแตม
แม่เป็นอะไรมากไหมคะแม่
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ไม่รู้แว่นตาแม่กระเด็นหายไปไหนแล้วเฌอแตมไม่มีเลยอะเฮ้ยแล้วไก่ล่ะไก่กระถาดไก่แม่อยู่ไหนเนี่ย
เหนือตาถาดค่ะ
แล้วไก่อยู่ไหนอะ
ไก่กระเด็นเข้าไปอยู่ในกรงกระต่ายมาแล้วค่ะแม่
ฮะไก่อยู่ในกรงกระต่ายแย่แล้วเราสกปรกหมดเดี๋ยวแม่เอาไก่ไปทำกับข้าวนะเฌอแตมหาแว่นให้แม่หน่อยกระเด้งอยู่แถวนี้แหละไปเร็วๆรีบๆตายแล้วมองก็ไม่เห็น ไก่อยู่ไหนแล้วเนี่ยไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหนอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไง อุ้ยไม่ใช่ไก่อยู่ไหนเนี่ยไก่อยู่ไหนเดี๋ยวจะไม่ได้กินนะวันเนี้ยไก่ เมื่อกี้ต้องเป็นไก่แน่ๆเลยอะตัวนิ่มๆอยู่ในนี้นี่เองไก่โอ้ยไก่ออกมาจะเอาไปอบแล้วเฌอแตมหิวจะไปทำให้กินแล้ว เจอแล้วได้แล้วอุ้ยอยู่นี่เองก็เด้งตกไปได้ยังไงเนี่ยนี่แหละไก่ตัวใหญ่ๆที่เฌอแตมอยากกินใหญ่พอไหมเนี่ย กินก็น่ากินนะเนี่ย เฌอแตมหาแว่นให้เจอนะแม่มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาไก่ไปอบก่อน อบสัก2 ชั่วโมงคงจะสุกกำลังดี อบเลย เรียบร้อยเฌอแตมเดี๋ยวกินได้แล้วลูก
แม่ค่ะเราจะไหว้แม่แล้วค่ะ
โหเก่งมากเลยเฌอแตมไม่มีแว่นนี่แม่มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
แม่คะทำไมในกรงถึงยังมีไก่สองอันอยู่หรอคะไหนแม่บอกว่าแม่เอาไก่ไปอบแล้วนี่คะฉันทำผิวแล้วนะเนี่ย
ฮะมันจะเป็นไปได้ยังไงแม่อบแล้วเรียบร้อยไหนไก่อะไรไปดูสิ
นี่ไงคะ
ฮะจริงๆด้วยไก่ ยังอยู่ทั้ง2ตัวเลยเอ้าแล้วแม่เอาอะไรไปอบแล้วเนี่ย
แม่คะหรือว่า แชมเปญหายไปไหนคะแม่
ฮะแชมเปญหายแย่แล้วเฌอแตมหรือว่าแม่เอาแชมเปญไปอบแล้ว
ไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ฉัน
แชมเปญแชมเปญร้อนมากร้อนมากแชมเปญแชมเปญแชมเปญเป็นไงบ้างเนี่ยแย่แล้วแชมเปญตัวแข็งดื้อเลยแล้วร้อนจี๋เลยเนี่ยทำไงดีเนี่ย
ร้อนขนาดนี้ฉันคิดว่ากินได้แล้วนะคะแม่เอาช้อนส้อมมากินเลยดีกว่าไหมคะ
เฮ้ยจะกินได้ไงนี่แชมเปญสุดที่รักของเรานะเฌอแตมเราต้องช่วยชีวิตให้แชมเปญกลับมาเหมือนเดิมสิ
จริงด้วยค่ะ
ยังร้อนอยู่ไหม
ร้อนอยู่
ฟังเสียงสิหัวใจยังเต้นอยู่ไหม
ยังเต้นอยู่ค่ะแม่
เฮ้ยงั้นเรายังช่วยได้ทำไงให้หายร้อนดีอะเฌอแตม เฮ้ยไม่เห็นดีขึ้นเลยเฌอแตม
ต้องเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะแม่
ตู้เย็นใช่ตู้เย็น
ร้อน ร้อน ร้อนร้อนร้อน โอ๊ยร้อนจริง บ๊ายบาย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแชมเปญก็ดีขึ้นแล้วค่ะแม่
พอยังอ่ะ5 นาทีแล้วนะเฌอแตมแม่ว่าออกมาดูซิเป็นไงฟื้นหรือยัง
ตัวยังแข็งทื่ออยู่เลยค่ะแม่
แต่ไม่ร้อนแล้วนะนี่ดีขึ้นแล้วนะเนี่ยตัวเย็นขึ้นแล้วเฌอแตมเดี๋ยวเราต้องไปช่วยปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจให้ฟื้น
โอเค
ไปเร็วไปเร็วแชมเปญแชมเปญแชมเปญถึงห้องพยาบาลบ้านเราแล้วนะลูกเดี๋ยวแม่จะรักษาให้ที่นี่แหละ
ก่อนอื่นนะคะแม่เราต้องวางเอาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะชั่งน้ำหนักค่ะ
ต้องชั่งน้ำหนักก่อนอีกน้ำหนักเท่าไหร่ล่ะปกติไหมเนี่ย
ปกติค่ะ
น้ำหนักปกติเรารักษาได้ยังอะเฌอแตม
ยังค่ะ
อะไรอีก
อาบน้ำมันก่อน
ต้องอาบน้ำก่อนอีกเหรอเนี่ย โอ๊ยแย่แล้วแชมเปญใจเย็นนะลูกอีกแป๊บเดียวจะหายแล้วเสร็จแล้วทำอะไรอีกคะ
ดูหูค่ะ
ดูหู ดูสิสุกไหมหูสุกหรือยังแม่อบแชมเปญจนหูสุกยังเนี่ย
ยังค่ะจากนั้นก็โกนขนมันก่อน
โกนขนเฌอแตมโกนขนแชมเปญของแม่ทำไม
ดูสวยขึ้นไหมคะ
เฌอแตมช่วยชีวิตแชมเปญก่อนเถอะอย่าเพิ่งมารักสวยรักงาม
โอเคค่ะ
วัดไข้ก่อนลูกเราต้องวัดไข้ก่อน วัดไข้ก่อนนะแชมเปญวัดไข้ก่อน
แม่คะ
ฮะ
อันนี้มันไม่ใช่ที่ติดไข้ค่ะอันนี้เป็นที่ที่แบบเขาใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ต
อันนี้ที่คิดเงินซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอเอ้าแล้วแม่จะไปรู้ได้ยังไงมาอยู่ตรงเนี้ยที่วัดไข้นี่ไงเฌอแตมที่วัดไข้อยู่นี่เวลาเขาวัดไข้สัตว์นะเขาต้องจิ้มเข้าไปในก้น
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะ
ใช่มันเรื่องจริง
ตรงนี้มากกว่า
เป็นไงมีไข้ไหม
เกือบค่ะ
เกือบแปลว่ายังไม่เป็นโอเครักษาได้ยัง
แม่เอ็กซเรย์ก่อนค่ะ
เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์
เอ้ยตรวจหัวใจก่อนด้วย
เอาตรวจหัวใจ
ตรวจหัวใจก่อน หูอย่างเดียวเลยค่ะ
โอ้ยจะเป็นต้องตกใจมากเลยอะหายใจเร็วเต้นเร็วขนาดเนี้ย
จากนั้นก็เอ็กซเรย์ค่ะปิ๊บ โอเคปิ๊บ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  ว้าวทำได้เป็นหมาแม่
ฮะแชมเปญเป็นหมา วัดผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะนี่ฉันทำวัดผิดหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวตรวจหัวใจอีกครั้งโหดูสิคะหัวใจ กำลังไป เลย
แชมเปญวัดทุกอย่างก็ปกติแล้วแต่ทำไมยังนิ่งอยู่อีกอะแม่ปั๊มหัวใจเลยดีกว่าเฌอแตม
แม่ จะทำอะไรคิดว่าแม่ตามหัวใจมันอยู่แม่ทำอย่างนี้อยู่อะ
ก็ยังไม่ฟื้นเฌอแตมแม่ต้องเป่าปากแชมเปญแล้วล่ะมันจะได้ฟื้นขึ้นมา
ปากมันเดียวเอง
อุ้ยเฌอแตมแชมเปญฟื้นแล้ว
ว่าสิคะ
ไม่นะเฌอแตมแต่แชมเปญไม่เหมือนเดิมเลยอะ ทำยังไงดีเฌอแตมหาวิธีรักษาแชมเปญแม่ก่อนแล้ว
เฌอแตมคิดว่าแบบนี้เราต้องใช้วิทยาศาสตร์แล้วค่ะ
ทำยังไงอะ
เราต้องทำ potion ค่ะ
potion
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
ทำยาใช่ไหม
ใช่
อ่ะทำเร็ว
อย่างแรกนะคะ เราต้องใช้หมาค่ะ <laughs> อยากได้กระต่ายหรือหมาคะแม่
แม่อยากได้กระต่ายแม่กลับมาสิ
แล้วก็เป็ดค่ะ แล้วก็ ตัวอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
เต่าทอง
โอเคค่ะ แล้วก็
แชมเปญรอก่อนนะแชมเปญ
ใส่น้ำค่ะ แล้วก็ใส่วัคซีนค่ะ แล้วก็เขย่ากันค่ะ
แชมเปญอีกทีนึงนะแชมเปญใจเย็นนะลูกนะ
อย่างสุดท้ายนะคะ
อะไรอีก
เราต้องใส่ต้นคริสต์มาสค่ะ
นี่เป็นโรคอะไรกันเนี่ยนี่แค่แม่ลืมแชมเปญไว้ในเตาอบแป๊บเดียวเนี่ยนะ
ได้แล้วค่ะ เราต้องฉีดมันออกมาก่อน ฉีด
ฉีดเลยจะแต้มฉีดเลยฉีดเลย
นิ่งๆสิคะ
ฉีดเลย
นิ่งๆ
นิ่ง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 แชมเปญนิ่งนิ่งลูก จะแต้มฉีดแม่จะแต้มฉีดแม่
ตายแล้วตายแล้วแม่ก็ไม่ได้ตายไปแล้ว เดี๋ยวทำยาถอนพิษให้ เราต้องใช้ เราต้องใช้เป็ด แล้วเราก็ต้องใช้มะม่วง แล้วเราก็ต้องโอ้ my god เราก็ต้องใช้บาโพนี่ เขย่าให้เข้ากัน แล้วเราก็เอายามาฉีด
เฌอแตมทำอะไรแม่ฮะอยู่ดีๆเมื่อกี้แม่ก็อยากกินแครอทขึ้นมาเลย
แม่ค่ะเมื่อกี้แม่กลายเป็นกระต่ายมาค่ะ
ฮะแม่เนี่ยนะกลายเป็นกระต่าย
ใช่ค่ะ
ตายแล้วแล้วแชมเปญอะแชมเปญยังไม่หายเลยเฌอแตม
เราต้องทำใหม่แล้วค่ะอย่างแรกเราต้องมีหมา เราต้องมีเป็ดเราต้องมีเต่า แล้วเราต้องมีอะไรนะ
จะเป็น
เรามีแค่นี้เหรอเราต้องใส่น้ำ
จะเป็นรอแป๊บนึงนะเฌอแตมอะสติดีบ้างก็ไม่รู้อยู่ดีทำไมแม่เป็นกระต่ายต่างหาก
แล้วเราก็ ทางนี้เราจะใส่ unicorn feather แล้วเราก็จะใส่ เพนกวิน แล้วเราก็จะใส่ เป็ด แล้วก็จะคนกัน เราคนกันได้แล้วก็ฉีด
แชมเปญใจเย็นนะลูกไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บอย่าโดนแม่นะอย่าโดนแม่นะ โอ๊ยเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย สำเร็จสำเร็จแล้วเฌอแตมช่วยแชมเปญสำเร็จแล้ว โอ้ยเฌอแตมเก่งมากเลย
เป็นไงบ้างแชมเปญตกใจไหมโดนแม่เอาไปอบในเตาอบมาเหรอ
โถแม่มองไม่เห็นแม่ขอโทษทีหลังอ่ะแม่จะไม่ใส่แว่นเอ้ยทีหลังอ่ะแม่จะใส่แว่นตลอดเวลาแล้วดูสิเฌอแตมเมื่อกี้เฌอแตมเอาเนี้ยไถขนเขาเห็นไหมดูสิข้างหลังขนด่างไปหมดเลยเนี่ย กระต่ายขนสวยๆของแม่ด่างไปหมดเลยไป
ไม่
พาแชมเปญไปพักกันเถอะแชมเปญเขาเหนื่อยมาตั้งนานแล้ว
ไม่
มองไปก็น่ากินเหมือนกันนะเฌอแตมแม่ชักจะหิวแล้วสิ อยากกินกระต่ายแม่นะไปพากระต่ายไปนอนพักกันดีกว่าไปเร็วไปเร็ว
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ